ใครขับนะเนี่ย
เทพเทพพิทักษ์ขับครับ
โอ้ยแม่งโชคดีมากเลยอะนะตอนนี้
ครับ ครับ
turn pro เลย ถ้าเป็นนักกอล์ฟเรียก
Turn Pro
turn pro
ครับ
นะตอนนี้ก็
division division หนึ่งอะ
ใช่โอ้โหคนที่ขึ้นขับหน้ายาวนี่คือนักแข่งแม่งถือว่าที่สุดแล้วนะ
ครับครับครับ
ถือที่สุดแล้วนะพี่เออเด็กมันอนาคตมันดีนะ
ครับ ครับเด็กมันตั้งใจครับแล้วก็
มันรุ่งมันรุ่งอยู่ เอ๊ะมันขับอยู่กับพี่ตลอดปะ
ในในรุ่นวีโก้ในรุ่นรีโวเป็นเป็นตัวขับประจำให้ผมเลยครับครับก็ก็ตอนนี้ก็จะมีเทพพิทักษ์มีโอท็อป
อ๋อถึงว่า คิดไหมเนี่ยว่าวันหนึ่งจะมา จะทำหน้ายาวหมายถึงตัวเทพิทักษ์เองอะ
ผมก็ไม่รู้น้องเขาเหมือนกันครับผมความก็คือถ้าหน้ายาวก็ขึ้นคันผมเป็นคันแรก
ใช่เพราะหน้ายาวคือ
ครับ
คนขับคนใดก็ต้องคนนั้นแล้วเพราะว่ามันต้องวัดตัว
ครับใช่ครับใช่ครับผม
ใช่ไหมอ่ะ เปิดเนี่ยครับอ่ะสวัสดีเพื่อนๆบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหวันนี้ผมอยู่อู่ดังอีกแล้วพี่ยักษ์สวัสดีฮะโอ้ไม่ได้มาพักหนึ่งนะมาอัปเดตกันนิดนึง
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ ครับ
เนื่องจากว่าโอ้เป็นเป็นที่ฮือฮามากเลยรีโว
ครับ ครับผม
ไปแล้วตอนนี้คือกลับมาเอาตำแหน่งแล้วอ่ากลับมาเอาแล้ว
<laughs> ครับผม
แต่อย่าลืมตำแหน่งเราต้องรักษาให้ดี
ตำแหน่งอาจจะอยู่ไม่นานครับเพราะคู่แข่งเก่งกันทุกคนครับเก่งกันทุกคนครับ
เออเก่งกันทั้งนั้นเราต้องบอกก่อนอย่างนี้ฮะเพื่อนๆทางบ้าน
ครับ
การที่เป็นแชมป์อ่ะไม่ใช่ว่าเขาจะชอบนะคือเขาต้องระแวงอ่ะมันไม่สบายใจเหมือนกับตอนที่มันไม่มันเหมือนกับตอนที่เราจะทำไปสู้กับเขาอ่ะ
ครับ เออครับครับครับจริงครับ
จริงไหมพี่ไอตอนที่เรามุ่งมั่นอ่ะเอ้ยเรากำลังจะต้องไปล้มแชมป์นะสมมตินะ
ครับครับ
มันมีความรู้สึกว่าหืมกูต้องเอาให้ได้มันไม่มีแรงกดดัน
ครับ
แต่วันหนึ่งพอมาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
เอาละคราวนี้หันหลังตลอดแล้วชำเลืองตลอดแล้ว
<laughs> ครับ
นะ ว่าคู่แข่งเรา
ครับ
มันจะมาถึงเราเมื่อไหร่
ครับ
ตอนนี้เท่ากับว่าเป็นรีโวที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
ครับผมครับ
ด้วยเวลา แปดจุด
แปดจุดห้า
แปดจุดห้า
แปดจุดห้าเจ็ดสองครับ
ยืนยืนเลยไหม
ก็มันได้ซ้อมคลองสิบสี่มันซ้อมสองร้อยไว้เองอะครับผมครับ
อ๋อสองร้อย
ครับมันวิ่งรู้สึกว่ามันจะวิ่งเอ่อห้าห้าสี่มั้งครับ
โอ้ห้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ห้าก็เลขตัวเดียวกันแล้วแหละ
ครับผมครับ
เออเลขห้าเลขตัวเดียวอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะนี่อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นเจ้าตำนานพูดถึงถ้าเรารู้จักกันมาน่ะ
ครับผม ครับพี่
พี่ก็เริ่มมาจริงๆแล้วจะบอกว่าวีโก้เลยมันก็ไม่ใช่ตระกูลโตโยต้าเลยก็ยังไม่ใช่นะต้องตัวไททันก่อนนะ
ใช่ครับตั้งแต่ไททันก่อนครับพี่ครับผม
ที่เรารู้จักกันก็คือไททันมาก่อนเลย
ครับผม
แล้วก็คือพี่แจ็คเนี่ยเขาจับทางรถนอกกระแส
ครับผม
พอไททันเสร็จก็จับวีโก้ต่อเลย
ใช่ครับวีโก้ฟอร์จูเนอร์
อ่าก็เลยคราวนี้ก็เลยมาเลย
อยู่กับวีโก้อย่างเดียวเลยอยู่กับโตโยต้า
อ่าจริงๆแล้วน่าน่าจะร่วมตั้งแต่แรกๆเลยด้วยซ้ำ
ครับ
ตั้งแต่ยุคแรกๆเลย
ครับ
อ่าตรงนั้นก็อาจจะจังหวะที่ย้ายอู่ย้ายอะไรด้วยมั้งก็เลยไม่อาจจะไม่ได้เข้าร่วม
ครับ ครับ
นะฮะจนมาถึงวันนี้ท่านผู้ชมฮะเป็น
ครับ
รีโวที่เร็วที่สุดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วกำลังจะมีหน้ายาวเป็นเครื่อง จี ดี
ครับผม
คันแรกในในโลกไหม
คันแรกเอ่อคันแรกในโลกครับผมครับ
ในโลกสิ ต้องในโลกนะนี่ฮะคันนี้
ครับ ครับ
โอ้โหนี่เห็นไหม
ก็ตอนนี้ก็คือระบบตรงนี้มันวางครบหมดแล้วครับเหลือเครื่องยนต์ก็วันนี้ก็น่าจะได้ประกอบได้ประกอบเสร็จ
เออ เหรอคือ
ครับ
เรียบร้อยแล้วอุปกรณ์อะไรคือพร้อมนะ
ครับอุปกรณ์มันพร้อมตั้งแต่ก่อนที่ส่งรถไปทำสีแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะโครงนี่
ครับ ครับ
ยังไงครับใครเป็นคนทำอะไรยังไงฮะ
โครงคันนี้เป็นของพี่เล่มอเจริญครับ
โอ
ครับโดยโดยมีป่าแดงเป็น้ ผู้กำหนดสเปค ครับ
ต้องบอกก่อนนะพี่เล่มอเจริญนี่ก็กับบ่าแดงนี่คือเขาเรียกว่าเจ้าตำนานเหมือนกันนะที่ไปวิ่งอเมริกา
ครับ ใช่ครับใช่ ครับผมครับใช่ครับ
ถูกไหมทางพวกที่ไปกับเบิร์ดหลักห้าไปด้วยกัน
ครับผมครับ
นะครับคันนี้ก็เลยทำที่พี่เล่
ครับผมคันนี้ทำกับพี่เล่ครับผม
นะฮะแล้วก็ป่าแดงก็กูรูอยู่แล้ว
ครับ
เขาเขารุ่นใหญ่อยู่แล้วอันนี้คือเขาชำนาญอยู่แล้ว
ครับ
โครงสร้างทั้งหมด ความยาว ของรถคันนี้ยังไงฮะ
เออคันนี้มันมันมันแปดแปดแปดฟุตครับผมไอ้แปดเมตร
มัน ยาวกว่ารถช่างเบิร์ดไหม
เออผมไม่มั่นใจนะครับแต่พี่เล่บอกว่าต่อต่อยอดต่อยอดกับรถพี่ต่อยอดจากรถของเขาเองอะรถพี่เล่เองที่อยู่กับพี่เบิร์ดอะ
หรือว่าผมดูว่าเหมือนสั้นกว่านะ อ่าใช่ของช่างเบิร์ดอ่าของ
ใช่ครับ แล้วพี่เล่ก็บอกว่าเป็นเป็นรถที่แกพัฒนาแล้วก็พัฒนาจากรถแกมาอีกทีหนึ่ง
ของพี่เล่ chromoly แล้วใช่ไหม
chromoly หมดครับ
เป็น chromoly แล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับแต่ทำสี
คือ chromoly เนี่ยก็คือมันจะเป็นเหล็กชนิดหนึ่งอะ
ครับผมครับ
นะครับที่มันมีน้ำหนักเบา
ครับ
อ่าน้ำหนักเบากว่าปกติซึ่งตอนนี้ถ้าไม่
แล้วก็
chromoly ก็ไม่ไหวแล้วนะมันก็ต้องเป็นอันนี้กันหมดละ
ต้อง chromoly หมดครับ
โครงที่ต่อมาทั้งหมดเนี่ยราคาบอกได้ไหมพี่อยู่แพงไหม
บอกบอกได้ครับไอตัวตัวตัว body รวมพวกปีกรวมพวกเนี่ยครับผมครับ
อ่า
แล้วก็จะมีค้ำกันยกด้วยสามแสนกว่าบาทครับ
อุ้ยถูกอ่ะทำไมถูกเฮ้ยไม่แพงนะเนี่ย
พี่พี่เล่เขาทำไม่แพงอะครับ
chromoly ด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เหล็ก
ใช่ครับรวมรวมไอ้พวกชุดคอม้าแต่ไอ้อุปกรณ์พวกไอ้นี้ของผมนะครับไอ้พวกนี้ผมซื้อไป ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ของของช่างแจ็คเอง
ใช่ครับพวกล้อพวกอะไรพวกนี้เขามีปีกไปแต่ผมไปหุ้ม
เฮ้ยไม่แพงนะเนี่ย
Kevlar เองอะไรเงี้ยครับ
โอ
ค้รับเป็นปีกปีเนียมมาปีกหลัง
ย ผมก็นึกว่า สี่แสนอัพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับของพี่เล่เอาไม่แพงครับด้วยได้ได้เครดิตจากพี่พันธ์ด้วยแหละพี่พันธ์แกแนะนำแกอะไรเงี้ยครับผมครับ
โอ้ย อืมพี่พันธุ์ก็ไปเอาเขาไปเอาเปอร์เซ็นต์พี่เล่แหละ
ครับ <laughs>
อ่าไม่จริงราคาจริงๆเขาไม่แพงอยู่แล้ว
ไม่แพงครับไม่แพง
แต่ถ้าไม่ผ่านพี่พันธุ์จะถูกกว่านี้อีก
ได้ได้จะ <laughs> สามแสนกว่าบาท
อ่าแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่แสนเท่าไหร่นะ เอาสามแสนกว่าใช่ไหมเออไอ้กว่าน่ะไอ้กว่าพี่ได้เอาสามแสนไอ้กว่าน่ะขาเจี๊ยบขาเจี๊ยบจวบไปแล้ว
ครับผม <laughs> เห็นได้ข่าวว่าได้ได้เป๊ปซี่ขวดหนึ่งนะ
อุ้ยแบบที่ยัดแบงค์พันเปล่าเฮ้ย
<laughs> ครับผม
นี่แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ chromoly อันนี้เป็นส
ไอเป็นอันนี้ของเขาเป็น chromoly ครับแล้วแต่ผมผมเอาไปชุบโครเมียมครับผมครับผมผมเอาไปชุบโครเมียม
แตนเลส หรือ เอา chromoly เหมือนกันเหรออ๋อไปชุบเอา อ๋อผมก็นึกว่าเป็นสแตนเลสโอ้ยทรงทรงมามากทรงมามากครับท่านผู้ชม
ผมอยากได้ ผมผมผมเน้นหล่อครับไม่ไม่ได้เน้นแรง
เฮ้ยมันต้องแรงอยู่แล้วแหมก็รีโวไปไกลแล้วอะ
<laughs> ผมอยากจะให้มันแบบ ผมไม่อยากจะชอบปีกเตี้ยอะไรเงี้ยผมก็เลยทำแบบ
อ่าสไตล์อเมริกาผมถามจริงๆเหอะทำไมถึงนึกยังไงมาทำหน้ายาวเขา
ทรงไว้
ไม่เอาเอาทำไมถึงเป็น จี ดี อะถามจริงทำไมไม่เอาเป็นเครื่อง เค ดี อะ
ครั้งแรก
ดูมันโหดกว่าอีก
เริ่มต้นคือถามว่าทำไมอยากจะมีหน้ายาวเพราะว่า คือผมผมอายุเยอะแล้วนะพี่เนาะก็เลยว่าไอ้หานะวันนี้ยังพอมีมีกำลังมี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 กำลังเงินมีร่างกายก็ยังมีพอมีพลัง
อ่า ครับ อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรเยอะแยะแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยบอกเมียว่าขอทำหน้ายาวนะ
อืม เอานะขอสานฝันหน่อย
เออเพราะว่ามันใช้เวลาทำเป็นปีแล้วก็ผ่อนเดือนละพี่เด้ก็จ่ายเป็นงวดงวดงวดละแสนงวดละห้าหมื่นซึ่งมันมีระยะเวลาอยู่แล้ว
เออ อืม เออ
พอหลังจากนั้นเราอยู่ในสายโตโยต้าอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราจะทำเครื่อง วีโก้ตอนนั้นก็ใจอยากจะทำวีโก้เครื่อง เค ดี เหมือนกันแต่
อ่า เค ดี
เค ดี มันตกรุ่นแล้ว
อ๋อ
เรามองว่า เค ดี มันตกรุ่นแล้ว แล้วก็ ถ้าเป็น เค ดี อ่ะมันจะง่ายกว่านี้ ผมมองความคิดผมนะ เพราะว่าตอนนั้นผม จี ดี ผมยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ผมยังหาไม่เจอ
อืม อือฮึ
จนมาวันนี้ผมมาหาเจอผมบอกว่าผมก็เลยตั้งโปรเจกต์ว่าเอองั้นขอเป็น จี ดี แล้วกันแล้วก็ค้นหาเลย
ถามจริงถามคำเดียวเลย
ครับ
เค ดี ทำได้ไหม
ได้
แปดจุดห้า
ได้
เอ
เนี่ยรถโกบูมเนี่ยรถโกบูมกับรถคันนี้รถโกบูมเป็นรถบ้านรถคันนี้เป็นรถซูเปอร์รีโวรถแข่งเต็มตัว
อ อ่า อ่ะฮะกบบุ้มวิ่งเท่าไหร่
คันนี้วิ่ง เก้าจุดสี่ แต่แรงม้ากับคันนี้เท่ากันเจ็ดร้อย
อันนั้นเก้าสี่นะรถบ้านเลยนะรถบ้านเต็มๆเลยนะกบบูมอ่ะ
รถบ้านครับครับผมครับผม
อ่า
รถบ้านโกบูมอันนี้ก็
ซึ่งอันนี้คือคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อไม่ได้โอ้โหไม่ได้หมอบอะไรเลย
ครับคันนี้มันวิ่งน้ำหนักตันสี่อยู่
เหมือนประมาณทักอารมณ์ก็คือ สามพัน Pro เอ้ยขอโทษอ่ารถบ้านสามพัน
เออ รถบ้านสามพัน ใช่
เพราะว่าซูเปอร์รีโวเป็น สามพัน Pro สมมุติอารมณ์นั้นเออ
สามพันโปรใช่ใช่ครับใช่
นะครับโอ
ไอ เค ดี ผมก็คันนี้ก็
้
เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ซีซีพอกัน
อืม
เครื่องซีซีพอกันแล้วก็แรงม้าที่ได้ก็เท่ากัน
คุณเครื่อง สามพันเหรอหรือ สองพันห้าร้อย
อันนี้ สามพัน กว่าครับ สามพันอัพสามพัน
สามพันกว่าอยู่แล้วอ่า
อัพครับผมครับครับข้างในก็
นะครับส่วนอันนั้นก็สอง สองพันแปดก็ สามพันกว่าอยู่แล้ว
สามพันกว่าเหมือนกันครับ สามพันทะลัก
แต่พื้นฐานเครื่อง
ท่อนล่างใช้ของกันได้หมดเลย
เอ้าเหรอ
ลูกกั้นข้อใช้กันได้หมด แตกต่างกันท่อนท่อนฝาสูบ
อืม
ครับแต่ท่อนล่าง
อะไรได้เปรียบเสียเปรียบกว่ากันเอาจริงๆ อ่าระหว่างเค
โอ้โหถ้าเกิดว่า
ดี กับจี ดีถ้าเกิดว่าเนี่ย ระดับ modify แบบ max max อย่างนี้ละ
ผมมองว่า เค ดี มีความทนทานที่ฝาสูบมากกว่า
อ
น็อตืฝาสูบมีสิบแปดตัว
ม เออ
ไอ้นี่มีสิบตัว
อ๋อ
แต่ แต่กราฟบน dyno เนี่ยที่จากที่ผมลองทดลองเนี่ยไอ้เนี่ยจะเส้นจะแบบเส้นแบบกว้าง
สวยกว่า
ยาวๆเส้นเส้นกว้างกว่าเพราะว่าแบนเยอะกว่ายืดกว่า
ยืดกว่า อ่าอ่า
แต่เค ดี เขามาเป็นรูปแบบหนักๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือพุ่งก็พุ่งเลย
ใช่ครับใช่
คืออย่างงี้ กราฟอาจจะไม่มีความสม่ำเสมอแต่ลูกหนักก็คือจะดีดขึ้นไปเลย
ครับ โอ้เค ดี ดีดเยอะเลย
แต่ถ้าความ smooth
โอ้ไอ้นี่ลึก
อ๋อ
อันนี้เดินได้ลึกกว่าลึกแบบ คือรอบสูงเขาเดินดีมาก
แต่ก็เลยไหนๆก็ จี ดี แล้วนะหาเจอแล้ว
<laughs> ครับผม ครับ
เลยอ่ะเลยมาจัดการอยู่ในหน้ายาวซะ
ใช่ครับใช่
อ่าอย่างนี้เลขเจ็ดอยู่แล้วนี่มันต้องเจ็ดมันต้องเจ็ดยังไงมันต้องเจ็ดอ่าแต่เจ็ดอะไรก็แล้วแต่ได้
มันต้องเจ็ดใช่ไหม มันต้องเจ็ด
ฮือฮาแน่นอนฮะ
ถ้าถ้าไม่หลับดังถ้าไม่ระเบิดดังแน่นอน
<laughs> นี่อ่ะมาเลยเดี๋ยวเราไปกันถึงที่
<laughs> ครับ
ตัวนี้กันซูเปอร์รีโวแต่ผมให้ดูก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่ช่างแจ็คใช้กับซูเปอร์รีโวแล้วก็หน้ายาวเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นี่ ใช้อยู่แล้ว
ครับ
ของจริงนั่นคือผลิตภัณฑ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยเรากะจะมาตอนที่ maintenance เครื่อง ไม่ได้จริงๆท่านผู้ชม
ไม่ได้จริงๆครับ
คืออย่างนี้ครับ สูตรที่ช่างแจ็คทำเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปดูไม่รู้หรอก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคู่แข่ง
อ่า
อ่ะมองปุ๊บรู้เลย
เขาเขากะเขาคาดคะเนได้
เขาเออคะเนได้แล้วเดี๋ยวไปหากันอีกนิดหน่อยเองเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยไม่สามารถจะเปิดให้ดูได้จริงๆนะแต่บอกได้เลยว่าใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ครับ แล้วก็ ครับก็มีหลักๆก็คือลูกก้านข้อ เอ็ม ไอ เอ็กซ์หมดเลย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องเฮ้ยปิดปิดปะวะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอันนี้ก็คืออันนี้
เอาไม่เป็นไรอะ ผมแม่งแปะมาด้วย
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นเป็นลูกที่ยังไม่ได้ modify
อ๋อยังไม่ได้ modify เออ
ครับผมครับเป็นลูกที่อันนี้จะเป็นไอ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 ชุดเซ็ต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 เนี้ย
อืม
มันจะเป็นของเครื่องอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือเป็น
แล้วก็ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นเครื่องตั้งทรงครับ
อ๋อ
อันนี้ยังซีซีน้อยอยู่ขอตั้งทรงขอดูผมไม่มีประสบการณ์เรื่องหน้ายาว
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันตั้งทรงแล้ว body ได้แล้วไอ้ช่วงล่างได้อะไรได้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่
อืม อ่านะอัพนี่สบายมา กอา
up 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 level นิด่นึง up level นิดนึง
ขอดูทรงก่อนนี่ก้านก็จะเป็นตัวนี้ที่ใช้กันอยู่
ครับครับผม
โทษนะฮะ เปิดทางไหนวะเนี่ย
เปิดทางนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ <laughs> ตายแล้ว
อันนี้เป็นอันนี้เป็นก้านที่
ใช้ตัวนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็นของเอ่อซุปเปอร์รีโวครับทรงนี้
อ๋อ
ครับ
นี่เบาแข็งแรง
ครับ ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับผลิตภัณฑ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ทั้งตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วล่าสุดเห็นบอกว่าได้ไปต่างประเทศไปทำอะไรมาเนี่ยเร็วๆนี้
ไปไปไปดูไปดูลูกค้าที่อินโดนีเซียมาครับเป็น
ที่เป็นลูกค้าเราอ่ะสั่งของเนี่ย
เป็นตัวแทนใช่ครับเป็น
ไปทำรถหรือว่ายังไง
ก็ไปไล่รถ Fortuner ให้เขาด้วยครับผมครับไป
โอ้ไล่ด้วยเอาเว้ย โอ
ไปไล่ Fortuner ให้เขาเป็นเป็นอะไรข้างในก็เป็นของทาง
้
บี วาย พี เองนี่แหละครับ
อืม
ครับแล้วก็ไปไปไล่พอดีวันนั้นจะมีวันแข่งคราวนี้พอดีไล่ไล่แล้วก็เกียร์ระเบิดก็เลยไม่ได้แข่งเลย
เอาไม่ได้แข่งเลย
แต่ไปแข่งคันอื่นนะพี่
อ่า
ไอ้คันชูโรงเนี่ยแล้วเกียร์โหเกียร์ระเบิด
เสียดายนะไม่ได้โชว์ เออกะโชว์ของหน่อยที่อินโดเอออินโดตอนนี้เรื่องการแข่งขันเขาฮือฮามากไม่ว่าจะเป็นสองล้อสี่ล้อเบนซินดีเซลเหมือนเขาแบบเหมือนกำลังมา
เซ็งเลย โอ้ ครับ ครับ งานวันนั้นผมปกติงานเขาจัดกลางวันพี่คนไม่ค่อยเยอะ
อืม
แต่วันนั้นเขาเพิ่งมาจัดกลางคืนเป็นสนามแรกโอ้โหคนสี่ห้าพันคน
เป็นไงแน่น คืออย่างนี้ย้อนไปประมาณสิบปีที่แล้ว
รถมหาศาล ครับ
เราแบบนี้เลย
อ่าฮะ
อ่าในยุคสิบปีที่แล้วที่วิ่งกันสนามภูธรเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แม่งอารมณ์นี้เลยครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้พอมันมีไลฟ์สดมันมีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เนาะ
มันก็ดูในไลฟ์กันได้บ้างอะไรบ้างแต่ทางอินโดนีเซียเขาเองอ่ะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาแล้วมันก็เลยแบบคนอยากมาสัมผัส
ครับ ครับ
แม่งโคตรสนุก
คนดูคนเยอะมากแล้วรถก็ก็เป็นจะเป็นตระกูลพวกอินโนวาฟอร์จูเนอร์ปาเจโร่มีรถกระบะแทบแทบไม่มีเลยพี่
อืม เอาเลยอินโนวาด้วยเหรอ แต่มันเป็นเครื่องดีเซลนะอินโนวาเออ
ใช่ครับอินอินอินโนวาดีเซลที่มาแข่งก็เป็นส่วนใหญ่
ขับหน้า
ขับหลังพี่
เอ้ยแล้วนั้นอะไร
อินโนวาขับหน้าแอดเวนซ่าแอดเวนซ่าอันนั้นขับ
แอเวนซ่าหรืออะไรที่ มันจะมีอินโนวาขับหน้าด้วยไหมอ่ะแล้ววันนี้ไม่แน่ใจที่เป็นเครื่องดีเซลไม่มีเทอร์โบอ่ะ
อ่าอันอันนี้เป็นเครื่อง
สองจุดสองหรืออะไรอ่ะเครื่องไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเครื่อง เค ดี เลยครับพี่
เป็น เค ดีขับหลัง
เค ดีจีดี ครับผมขับหลัง
อ๋อแต่บ้านเรามันขับหน้าไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจ
ครับ รถเยอะมาก
เออโอ้โห
แข่งตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สองทุ่มเสร็จตีห้านะ
อันนี้เขาจบเพราะว่าไม่ได้ดึงนะเพราะรถเขาเยอะ
โอ้โหพี่เขาไม่มีแบบบ้านเราเรียกนะเขาเข้าเข้าเขาวิ่งอยู่คือรถเขาเป็นเหมือนว่ารถบ้านๆที่ขี่ใช้งานได้แต่ฉีดไนตรัสแล้วก็ฉีดเอ่อ
แล้วเขาวิ่งกันเท่าไหร่ อ่ะ ฉีดด้วยเหรอ
ฉีดไนตรัสพี่แล้วก็
รถบ้าเนี่ยนะ
แล้วก็ฉีดเอ่อเมทานอลรถในอู่อู่เอ่อ water เมทานอลที่ผ่มไปดูนะครับแล้วก็
อ๋อ water methanol อา water methanol
เอ่อวิ่งกันอยู่ rate เจ็ดต้น
ผมจะพูดอะไรให้ฟังเมทานอลเนี่ยเมื่อก่อนบ้านเราก็มีแต่มันเป็นอะไรที่แม่งผสมยาก
ครับ ใช่ไหมพี่
ส่วนผสมความหนาแน่นของมันแม่งมันเอาน้ำผสมอ่ะแล้วก็มีเมทานอลเขาเรียก
ครับครับครับ
water methanol
water เมทานอล
รถรอบเคยมาใช้พักหนึ่งคือฉีดเข้าอินเตอร์เพื่อให้มันเย็น
ครับ
หน้าที่ประมาณเดียวกับไนตรัส
ผมกำลังศึกษาผม
แต่ ยากพี่
ผมกำลังศึกษาว่าจะไอ้ลูกค้าผมเขาก็แนะนำนี่แหละคือคือมันวิ่งอะพี่ฉีดหกเจ็ดรอบแปดรอบเครื่องมันไม่พัง
อืม ถูกมันเป็นมันผสมน้ำอะพี่
อ่าคราวนี้ครับ
ถามนัด เอ ที เอ็ม เคยอยู่
เออผมก็เลย
นัดนี่ยุคแรกๆเลยจนแบบไม่ไหวเว้ย
ครับ เลยครับโอ้ ผมกำลังสงกำลังศึกษาว่าจะมาใช้กับหน้ายาวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
หัวคืออย่างเงี้ยมันต้องเป็นละอองฉีดที่แต่ก่อนนี้หน้ายาวบ้านเราหรือว่ามันมีรถคันหนึ่งที่ในยุคที่เมื่อมาสิบกว่าปีหรือเกือบสิบห้าปีที่แล้วนะ
ครับ ครับ
หรือราวๆนี้
ครับ
ที่สายแร็กที่เป็นกระบะเลยเป็น วี แปด หรืออะไรเงี้ยสักอย่างเนี่ยเขาก็ฉีด
ครับ
water methanol เป็นของออสเตรเลีย
ครับ
อ่าฉีดเข้า ไอ ดี เหมือนกันอารมณ์ไนตรัสเลย
ครับ
อืมมีครับมีครับมีมีมีแต่คราวเนี้ยอย่างที่บอกฮะส่วนผสมของระหว่างเมทานอลกับน้ำอ่านะว่าว่ามันจะผสมยังไงให้มันไม่สำลักแล้วก็ให้มันติดไฟได้ดีถ้าเวอร์ไปมันก็พึบเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เลยว่าสนใจ โอ้ ครับ โอ้
อ่าอารมณ์นั้นนะต้องลองดู
ครับ ครับ
นี่แสดงว่าคิดนี่ไปดูตรงนั้นมาอ่ะ
ไปดูผมไปดูมันมารถมันรถลูกค้าของเบนนี่น่ะทุกคันเลยที่ไปวิ่งไม่ว่าจะเป็นอินโนวารีโว
อืม เขาฉีดเมทานอล
เมทานอลคู่ไนตรัส
ต้องถามส่วนผสมเขา
ที่เขาพูดกับผมเขาเข้าห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ
ผมก็เลยว่าผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษผมนึกว่ามันฉีดเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยอ๋อพอถามจริงแล้วกลายเป็นส่วนผสมระหว่างเมทานอลกับน้ำอย่างละห้าสิบ
อ่าห้าสิบห้าสิบอะไรนี่แหละคือสิ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะเมทานอลมันติดไฟเร็ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ครับครับ โอ
อืม้แต่น้ำมันก็ผสมคือเหมือนไปช่วยเจือจางอะ
ครับ คือบ้านเรามีแต่นอตแต่บ้านเขาเป็น
แต่น็อตผมว่าจบสุดแล้วนะ
ผมก็จะใช้นอตด้วยเนี่ยแหละครับแต่ผมก็จะใช้เหมือนแบบ
เออ
ผมจะผมพยายามศึกษาว่าที่เขา mix กันแบบนี้เพราะอะไรแต่เขาบอกว่าที่เขาใช้แบบนี้คู่กันเนี่ยมันไม่พัง
อืม อืม อืม
ก็พี่ รีโวมันวิ่งมันสมัครห้าหกเบอร์มันก็วิ่งติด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 กันเลยอ่ะ
อืมมันไม่พังว่าอาจจะบอกอ่าอาจจะผสมอย่างอย่างอย่างไนตรัสมันเย็นเร็ว
ครับ
อ่าพอเย็นเร็วเสร็จ boost เยอะพอ boost เข้าไปหนักๆยิ่งเย็นยิ่ง
ครับ ครับ
boost บึ้ม
ครับ
อ่าอย่างของเขาเป็น water methanol ผมก็ไม่รู้นะว่าสูตรเขาเป็นยังไงเออไม่แน่นะเดี๋ยวมาเจอคันนี้คันแรกในประเทศไทย
อ่านี่ <laughs>
ทั้ง water methanol และไนตรัสนะฮะ
แบบเดี๋ยวลองกำลังศึกษาอยู่ครับ
ต้องถามว่า เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ทนได้ใช่ไหม
ก็พี่บอยเคมมาผมผมผมตั้งใจบู๊ด้วยประมาณสักร้อยร้อยสามสิบปอนด์
เออ ร้อยสามสิบ
ครับ
เอาวะรอบนี้ข้อก้านลูกเดี๋ยวรู้ทรงอ้าวเดี๋ยวผมพามาตรงนี้ก่อน
ครับ ร้อยสาม ครับ ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นผลิตภัณฑ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ข้างในทั้งหมดฮะ
ใช่ครับ
แปดจุดห้า เท่าไหร่นะพี่
แปดจุดห้าเจ็ดสองครับผมครับ
โอ้โหดูเครื่องดิวะ
ครับ
นี่มันกลายเป็นเครื่องหน้ายาวไปแล้วปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เครื่องตัวนี้ผมผมทดลองเพื่อที่จะเป็นเครื่องพื้นฐานของหน้ายาวครับ
โอ้โหพี่
ครับ
มันอะไรวะเนี่ยนี่มันเป็นมันก็คือเอางี้ดีกว่านี่มันคือเกียร์ซิ่งที่เขาวิ่งกันทุกวันนี้ใช่ไหม
ผมว่ามันคือ สามพัน โปรพี่มันแค่เทอร์โบอย่างเดียวที่เป็นศูนย์แปด
อันนี้ออโต้ปะเกียร์
เกียร์ธรรมดา
เอ้ายังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่เหรอ
ใช่ครับเกียร์เกียร์เกียร์เหมือน
อ๋อ
สามพัน โปรเลยเกียร์ H pattern ปกติเหยียบคลัตช์
แล้วเขาจะเปิดไหมได้ข่าวว่าเหมือนจะเปิดปะที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ย็
ก เขาจะเปิดเป็นเกียร์ซิ่งแต่ก็พี่อย่างที่เคยคุยกันตอนนั้นนะครับพี่ว่ามันบางคนเขาก็มีพลังบางคนเขาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยเพราะเกียร์ลูกหนึ่งก็ห้าหกแสนอะไรเงี้ย
เออใช่ถ้า แต่ถ้ามันเป็นซุปเปอร์รีโวมันคือ open ถ้าเป็นผมนะรู้สึกนะถ้าไปให้สุดต้องไปอ่ะ
ครับ
มันต้องไปอ่ะจริงป่ะ
แต่เห็นได้ข่าวว่ามีคนเสนอจะให้มีแบบเป็นสเปค frame ของของรีโวขึ้นมา
พี่ก็ไม่ได้วิ่งจบแล้ว พี่ไปทำหน้ายาวไง
<laughs> ผมกำลังคุยกับเสี่ยต้นอยู่เสียเสีย เสี่ยต้นดูไปบอกว่าอาจจะมีอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
พี่จำได้ไหม
ครับ
พี่เป็นคนแรกที่ทำ ที่สไตล์
ครับ
body เนี่ย
ครับ
แล้วพี่ไม่ได้วิ่ง
ใช่
พี่ถูกเขาเรียกถูกสาปมาพักใหญ่ๆ
ใช่ ก็
จนรีอ่า Big
ก็ไอ้คันนี้แหละพี่
Six เดี๋ยวก่อน Big Six ขึ้นมาก็ยังไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่ง
ก็ยังถูกสาปอยู่
ครับ
จนมาเป็น Big Ten
อ่า
พี่ถึงได้วิ่ง
ไอ้ไอ้คันนู้นนะครับพี่ Big Ten คันนู้นนะ
อะไรวะ
ไอ้นู่นนู่นไอ้คันที่อยู่บนตู้
อันนี้ Big Six Big Ten
ไอ้นี่ Big Ten Big Six ผมไม่ได้วิ่ง
เออ Big Six ไม่ได้วิ่งขอโทษที
ไอ้ไอ้คันนี้ Big Ten ที่รถป้ายแดง
อ่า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 ใช่ใช่นี่ Big Ten
ไอ้ไอ้ไอ้คันนี้ครับที่คุมถุงไว้เนี่ยไอ้คือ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 คันนั้น
พอ Big Six ไม่ได้วิ่งเพราะอะไรก็ก็ก็มันวิ่งไม่ได้ไง body นี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่คันนี้ได้ย้อนกลับมาสุดท้ายมาวิ่งใน Big Ten ได้
ใช่อันนี้คือคือเป็นเป็นแบบ Big Ten แล้วก็เป็นมิติแบบสามพัน Pro แล้วก็เลยได้เอามาวิ่ง
ผมนึกว่าพี่เนี่ยตอนทำตอนนั้นเรายังเคยคุยกันโอ้พี่ผมไม่มีรายการวิ่งเลยว่ะคันนี้เฮ้ยผมทำเอามันละ
อ่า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  ครับผม
ผมก็กะนึกว่าเลิกสุดท้ายคนมันจะได้วิ่งอะพี่
ครับ ใช่ตอนนั้นผมวิ่งไอ้คันคันนี้เมื่อก่อนนี้มันวิ่ง เก้าจุดเก้า คันแรกวิ่งเลขเลขตัวเดียวกันครับผมครับครับ
อ่าใช่คันแรกเลยคันแรกเลย นั่นแหละก็คือทำไมถึงบอกว่าไม่ได้วิ่งอ่ะเดี๋ยวผมมาให้มาดูสรีระก่อนเอาฝั่งไหนฝั่งไหนมองง่ายๆหน่อยเอาฝั่งนี้เนี่ยเนี่ย
อ่าได้เลย ครับ
อ่ะผมให้ดูฝั่งนี้โทษนะพี่ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้ามานะ
ได้ใส่ได้ได้ครับผมครับ
ที่บอกสรีระไม่ได้วิ่งเนื่องจากอะไรสมัยก่อนทำไมต้องเป็นทรงโน้น
ครับ คือมันมันต้องเป็นเมื่อก่อนนี้มันต้องเป็นรถแบบมิติเดิมเลย
อ่าทรงลุงน่ะ
แล้ว ทรงทรงเดิมๆเลยทรงรถบ้านเดิมๆเลยครับแต่แต่ไอ้คันนี้เมื่อก่อนนี้เขาคัสซีเขาก็ไม่ตรงรุ่นอะไรเขาก็เลยไม่ให้วิ่ง
ครับ อืมนี่ตอนนี้ฮะดูข้างหลัง
ครับ ครับ
ล้อเนี่ยตอนนี้ใส่ beadlock
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นยาง Drag Radial หรือ slick เลยอันนี้
อันนี้ Drag Radial ครับเหมือนเหมือนเหมือนสามพัน
เป็น drag radial เลย
Pro เลยครับพี่
อ่ะทรงสามพัน Pro ทุกอย่างข้างหน้าล้อหุบมิด
ครับ
คือถ้าเอาง่ายๆนะถ้าเอาเครื่อง อี ทู ใส่ก็ไปวิ่งสามพัน Pro อ๋อไม่ได้เว้ย body คนละอัน
ครับผมครับ
อ่าเนี่ยข้างหลังอ่ะดูข้างหลังฮะนี่นี่ฮะเมื่อก่อนอย่างนี้ไม่ได้ครับ Super Revo แรกๆ Big Six วิ่งไม่ได้ครับแบบนี้ฮะ
ไม่ได้ห้าห้ามปีกห้ามอะไรหมดเลยครับพี่ครับผม
ไม่มีฮะบนหลังไม่มีถ้าอยากรู้ว่าทรงแบบไหนไปดูช่างเบิร์ต
ครับผมก็ของพี่เบิร์ต
อ่าอย่ารักษาทรงอยู่เขาเขาวิ่งทรงเดิมมาตลอดช่างเบิร์ตอ่ะ
ครับ ครับผมครับ
เน้นเข้าร่วมนะฮะนี่ดูดิดูภายในปุ่มตัดไฟเมื่อก่อนไม่มี
ครับผมตอนนี้ก็ทางโตโยต้ากำหนดเรื่องระบบความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม หลังจากนั้นโชคดีฮะพอมาเป็น Big Ten แล้วปรับกติกาเรื่อง body
ครับเรื่อง body
พี่แจ็คสบายเลย
ก
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
็ ไม่ใช่ครับพี่พี่เอกครับไอ้ไอ้คันนู้นมันเป็นไอ้หัวคัสซีดีแม็ก
อ่าคันนี้นะ
มันก็เลยไอ้คันนี้คันนี้คันดั้งคันนี้ดั้งเดิมที่เคยวิ่งพี่พี่ตั้งแต่แรกๆเลยต้องวิ่งเก้าเก้าไอ้คันนี้หัวคัสซีกับเป็นดีแม็กผมก็เลยต้องเปลี่ยนออกหมดแล้วก็ซื้อคัสซีรีโวมาทำใหม่อะไรใหม่แล้วก็ขึ้นชุด
อ๋อคันนี้อ่า อ๋อ อืมเนี่ยครับ อ๋อก็เปลี่ยนด้วย
four link ใหม่อะไรหมด
สรุปต้องเป็นคัสซี
รีโวรีโวหรือวีโก้เท่านั้น
ก็คือในตระกูลโตโยต้าเท่านั้น
โตโยต้าคืออนุญาตใช่เพราะว่าคัสซีเขาเหมือนกัน
รีโวกับวีโก้ ไปใช้ไมตี้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อมันเล็กไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคัสซี
ครับ
ยี่ห้ออื่นไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ถือว่าผิดกติกา
เพราะว่าโตโยต้าเขามาตรวจเลข
เออ ตุนเล็กกสิเหรอ
เลขเลขหัวโช้คครับ
อ๋อ
ไอเขาจะตีเลขหัวโช้คไว้แล้วก็โตโยต้าเขาจะดู
ตัดต่อทัดตีได้ไหม
ก็คือไอไอช่วงหน้าเนี่ยต้องเป็นของของรีโวหมดเลยหรือวีโก้หมดเลยข้างหลังเป็น
แล้วข้างหลังอะ
four link ได้
อ๋อเป็น four link ได้อยู่แล้วเพราะว่าทรงนี้
ถักถักได้ถักอะไรได้หมดครับผมครับครับ
อืมนะครับอ่ะอย่างอย่างน้อยมันก็ยังอยู่ในกติกานะ
ครับ ครับผมครับ
นะครับอ่ะเรามาว่าถึงแรงม้าบ้าง
ครับ
คันนี้ครับที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ข้างในเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ครับ
แรงม้าเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้มันเจ็ดร้อยสี่สิบครับ
อือหือกรี๊ดเลยนะเจ็ดร้อยสี่สิบนะ
ครับ dyno dyno ผมเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบ
ดึงนี่สถานเลยนะโอ้โหไงท้องไงไส้นี่ใครขับเทพิทักษ์
ครับแล้วก็ เทพพิทักษ์เหมือนกันครับคันนี้ก็ torque อยู่พันสามร้อยนิดๆครับผมครับ
พันสาม พันสามก็นิดนึง
ครับผมนิดนิดหน่อย
แล้วข้างในที่บอกว่าเป็นของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นี่บอกเอาที่บอกได้พี่
ก็เป็น ก็ข้อเหวี่ยงเป็น เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับแล้วก็
อืม
modify เพิ่มอีก
สูตรเรา
ครับผมแล้วก็ก้านก็เป็น
อ่า
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ครับ
อืม
แล้วลูกก็เป็นลูก Force เอ็ม อาร์ เอ็กซ์
ทั้งตัวทั้งหมดเลย
ใช่ครับส่วนไอ้ไม่ว่าจะเป็น cam cam ก็เป็นของทาง บี วาย พีอุปกรณ์รอบนอกก็เป็นของ
หน้าของ
บี วาย พี หมด
ของเราหมด
ครับส่วนส่วนฝานี่ก็เป็นฝาสูบวาล์วใหญ่ โดยของกิจลาดกระบังเป็นคนทำให้
กิจอ๋ออ่ะแล้วสูตรต่างๆอ่ะพี่พี่หาเองใช่ไหม
ครับครับ ผมหาคำนวณระยะชักคำนวณอะไรเองที่ผมมีคัมภีร์เทวดาครับพี่ครับผมครับผมก็จะก็จะเขียนไว้ว่าเครื่องตัวนี้ผมทำอะไรกำลังอัดเท่าไหร่
อืม ครับ ส
lot ratio เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สมมุติสมมุติว่าสมมุตินะ
ครับ ครับ
อุปกรณ์ที่พี่ใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่เดิมๆจะวิ่งเท่าพี่ไหม
เดิมๆหมายถึงว่า
อ่าสมมุติว่าลูกก้านข้อเนี่ยของเอ็ม
ครับครับ
ไอ เอ็กซ์ อ่ะ พอเอาไปใส่ จะวิ่งเหมือนพี่ไหมหรือว่าต้องทำ
มันต้องทำอย่างอื่นรอบรอบข้างด้วยหัวฉีดองศาไฟการจูน
อ๋อ อืม
ปั๊มทำยังไงอะไรมันก็คือของ
อืม
เอ็ม ไอ ก็คือส่วนส่วนหนึ่งในในการเพิ่มความแรง
อือหือ อืมความคงทน
ก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเครื่องยนต์
ครับ
และไอ้ส่วนอีกหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรถทั้งคันเนี่ยมันก็เกี่ยวกับระบบทั้งหมดมันต้องสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับพี่
อืม นี่บูทเท่าไหร่นะพี่
เออที่ผมถ้าผมวิ่งจริงมันจะอยู่ประมาณสักแปดสิบแปดสิบสองแต่วันนั้นผมวิ่งไว้เทอร์โบมันเช็ดหน่อยนะครับเหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเจ็ดสิบนิดๆครับ
อ้าว ก็ไม่เยอะนะ อืมโอ้โหก็ก็ใช้ไม่เยอะนะเอาจริงแล้ว
ครับ
ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ
ครับ
เออหกสิบเจ็ดสิบก็เหมือนรถบ้าน ที เอฟ ศูนย์แปดอ่ะ
แต่อันนี้มัน
เออเหมือนรถบ้าน
ครับ
ที เอฟ ศูนย์แปดอ่ะ
ครับครับ
หกเจ็ดสิบเหมือนกันมันวิ่งบนถนน
ครับผม แต่อันอันนี้ก็ก็ตั้ง maximum ไว้ประมาณแปดสิบครับ
อืมเพียงพอไม่ต้องใช้บูทเยอะมาก
ครับครับก็เทอร์โบสำหรับเทอร์โบลูกเดียวก็
เออ เอานี่ลูกเดียวเหรอพี่
นี่ลูกเดียวครับอันนี้คือลูกเดียวครับพี่อันนี้ก็
อ๋อเอ้า
maximum สำหรับเทอร์โบลูกเดียวแล้วครับ
ใช้เทอร์โบอะไรครับผม
อันนี้เป็น ที เอฟ ศูนย์แปด ของเบนซ์ไพศาลเทอร์โบครับ
โมโมอยู่แล้วตัวนี้
โมอยู่แล้วครับก็เป็นไบพิเลต
ผมขึ้นอย่างนี้ผมก็ไม่ได้เอะใจนึกว่าแบบสองลูกอนุกรม
อ๋ออันนี้ลูกกติกาเขาให้ลูกเดียวครับพี่
ลูกเดียวด้วย
ลูกเดียวอะไรก็ได้
โอ้โหแปดจุดห้าเอ้ยเจ็ดจุดเอ้ยเดี๋ยวขอโทษแปดห้า
แปดจุดห้าครับ
ลูกเดียวมึง
ครับแปดจุดห้า
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจริงครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เพราะว่าอ๋อดูดิเออท่ออะไรก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ครับใช่
ท่ออากงอากาศนะ
ครับ
เอออินเตอร์น้ำป่ะหรือว่าอินเตอร์อากาศอินเตอร์น้ำเนาะ
อินเตอร์น้ำครับพี่อินเตอร์น้ำ
เออนะครับผมนี่นี่
ครับ
คือสุดยอดของ Super Revo ละตอนนี้
ณ
ผลิตภัณฑ์ข้างใน เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ อยู่แล้วณตอนนี้นะ
ณ ณตอนนี้นะตอนนี้
อ่าแต่ไม่เป็นไรรักษาแชมป์ทุกวันนี้เขาคิดทุกวันเขาคิดทุกวันเพราะฉะนั้นคนจะตามก็คนจะมาล้มแชมป์ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงเออกว่าจะก้าวเข้ามาได้มันก็เหนื่อยเหมือนกัน
ครับ ผมว่ามันก็ไม่เหนื่อยหรอกผมว่านะเก่งกันทุกอู่
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าที่มาเล่นๆกันก็ แต่ละคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นอ่ะ
ฝีมือหัวหัวกันทั้งนั้น
แล้ว ครับผมหัวหัวทั้งนั้นแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสมากกว่าครับผมครับ
นะ และที่สำคัญไม่ต้องไปเก่งกันเองมันมีเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาด้วย
ไอไอเด็กรุ่นใหม่เนี่ยตัวดีเลย
เออไอเนี่ยน่ากลัว <laughs> ถ้าเปรียบงูเห่านะไอพวกนี้เนี่ยมันเปรียวไอตัวเล็กไอพวกนี้แม่งเปรียวมาก
ไอ้เว้ย <laughs> ก็มันก็ไอเด็กแก๊งเด็กใหม่ๆนี่มันก็เซียนเคดีมาอยู่แล้ว
เออ แม่งมันเปรียวไอพวกนี้มันโอ้นั่นแหละเราต้องระวังไอ้ไม่ไม่ระวังกันเองหรอกไม่วางอู่ใหญ่ไม่ต้องระวังเราไปวางรุ่นใหม่ๆเนี่ยน่ากลัว
รุ่นใหม่ๆเนี่ยน่ากลัว
เออเดี๋ยวมันถอนเอายุ่งเลย
ใช่
นะฮะเอาแล้วเห็นเห็นบอกว่าอ่าวันอาทิตย์จะมีงาน
ครับ เอาว่าที่เขาจะมีงานรถนอกกระแสครับของพี่เอกทวีศักดิ์
อ๋อก็ ก็จะมีอะไรพวกวีโก้ไททันเหรอ
ไทย ไม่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 มีวีโก้ครับมีไททันมีฟอร์ด
ฟอร์ด อ๋อนาวาร่า
มีมัสด้านาวาร่าอะไรพวกนี้ครับผมครับ
อืมโอ้ยไททันนี่ก็
ก็พอพอวิ่ง
ว้าไปก็ชนะไปทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พอวิ่งได้โอ้โห
เอาอีกแล้ว เอาเดี๋ยวก่อนเรามาว่าถึงรถเสียต้นบ้างอันนี้รถเสียต้นได้ปะ
ก็ อันนี้ก็รถเสียต้นครับ
นี่นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ก็คือฮาคันนี้ก็คือฮาเนี่ย
คันนี้ คันนี้ก็แบบทุกวันนี้มันไม่มีรุ่นวิ่งแล้วครับก็เลยจอดประจำการปลดประจำการครับผมครับ
เอาเหรอ ก็เราเร็วอ่ะเราเร็วเกินพอเราเร็วเสร็จมันจะเหนื่อยทีหลังอมๆไว้หน่อยจะได้มีรุ่นวิ่ง
ครับ ครับ ครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้วิ่งแล้วครับผมครับ
นะ นี่ครับเค ดี ฮะ
ครับ
นี่ เค ดี ครับเร็วที่สุดไหมคันนี้
คันนี้ผมของตะเร็วกว่าหน่อยนึง
อ๋อเป็นรุ่นอะไรกัน
ก็รุ่นเอ่อ Fortune ไอไอ เอส ยู วี Open
เอส ยู วี Open อ๋อ
ครับผมครับเอส ยู วี Open
โอ้แต่ก็มามาไกลฮะมาไกลมากๆนะฮะแล้วเนี่ย
ครับครับ ก็อันนี้รถ
แล้วของลูกชายอ่ะ
รถลูกชายผมผมก็เลิกแล้วครับพี่พี่ครับผมพี่เอก
ทำไมอ่ะ
มันมันเล่นแล้วมันไม่มีลูกค้าผมพูดตรงๆเลย
เราสายนี้
ใช่
ขนาดเราบิดแล้วนะเราบิดให้รู้ว่าเออกูทำอีซูได้นะก็เออ
คือ ก็ที่มันไอ้ที่มันบิดก็คืออย่างที่บอกช่างแจ็คแม่งเป็นแต่โตโยต้ากับมิตซู
มันฝังมาแล้วไงพี่
เออมันถูกฝังมาอย่างนั้นแล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบเฮ้ยแม่งเข้าหูเว้ยอ่าเดี๋ยวกูทำดูให้เดี๋ยวกูลองทำดูอะไรครับผมก็มาวิ่งไว้
พี่เริ่มมาอย่างนั้น เออ ทำให้ดู
ผมก็วิ่งมาอันดับหัวหัวครับผมครับผมก็มาวิ่งไว้
เท่าไหร่ไม่รู้ตอนวิ่งเวลาสุดท้าย
ดีสุดวิ่งเก้าสาม
โอ้ก็โอเคแล้ว
ครับแล้วก็มีคราวนี้มันก็ผมก็ได้รองแชมป์ประจำปี
แค่นี้ก็วิ่งกันไม่ไหวแล้ว อืม
ครับแล้วก็สลับกันแพ้สลับกันชนะได้ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองอยู่อย่างนี้ตลอด
ดูดิเทอร์โบจุ๋มจิ๋มเนี่ย
ครับผมครับ
เออ
ตอนนี้เลิกแล้วครับปลดประจำการ
นี่ไงถึงบอกว่าคือเขาไปเขาทำให้เห็นเฉยๆว่าเออกูทำได้
ครับ
นะฮะเพราะว่าไปเข้าหูทำแต่จริงๆแล้วพอสุดท้ายแล้วลูกค้าก็ไม่ได้มาจาก ทางหนึ่งจุดเก้า
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีพี่มีเนี่ยแค่แค่ดำดันมีอยู่คันเดียว
ผมเข้ามาเนี่ย ผมเข้ามานะผู้ชมในอู่เนี่ยนะ
<laughs> ครับ
มีแต่วีโก้ ไททัน
ครับ
เนี่ยจอดกันเป็นแถวไปหมดเลยเนี่ย
มีแต่ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นโตโยต้าซะเยอะ
อ่าเนี่ยอย่างน้องบุ๊กเนี่ยเอ้ยนี่นครสวรรค์นี่ไปปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วครับ น้องบุ๊กก็
อ๋อแขวนแล้วล่ะ
ปีหน้าก็คงจะแขวนแล้วครับผมครับ จะหยุดเหมือนกัน เพราะว่าผมเดินแทนเจ้าของมาสามปีกว่าแล้ว
อ๋อ โอ้ก็วีโก้ทั้งนั้นเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ ครับครับผมครับวีโก้รีโวซะส่วนใหญ่
นะฮะอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับคอยติดตามให้ดีฮะ
ครับ
นะครับกับหน้ายาวคันนี้เป็น จี ดี คันแรกของโลกแล้วก็ผลิตภัณฑ์
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ อยู่ในนี้แน่นอน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับผมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยผลิตภัณฑ์คนไทยโคตรดีฮะ
ครับ
นะฮะและอีกอย่างหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องให้ดูได้เพราะจริงๆผมรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละแต่ทาง
ไม่ได้จริง ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ได้ไหมเขาก็ไม่ได้บังคับอะไรหรอกนะแค่ถามเราก็นึกในใจแล้วไม่ได้หรอกเราก็ถามเพื่อความชัวร์พี่ก็บอกว่าเฮ้ยพี่พอผมจะวิ่งแปดห้านี่แม่ง <laughs> มองปุ๊โละเลยรู้เลย
ครับ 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 ผมว่าช่างเก่งๆมองเห็นน่ะ ผมว่าผีผีเห็นผีอ่ะ ผีเห็นผีแน่นอน
เออ บางทีมันอาจจะเป็นเส้นผมบังภูเขาพวกคุณอยู่ก็ได้อ่าจริงๆมันอยู่ที่การเก็บรายละเอียด
ครับ ครับครับ แต่เรายืนยันว่าข้างในเราเราใช้ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับ
นะฮะเพราะว่าที่นี่เขาจำหน่ายอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากที่สละเวลามาพูดคุยกับเรา
ครับผม ครับผม
นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับ
นะคอยติดตามเดี๋ยวถ้าวิ่งได้เมื่อไหร่กริ้งกลางบอกกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวมานำเสนอขอบพระคุณพี่แจ็คมากครับ
ขอบคุณครับผมครับ
อ่าอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่ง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 ถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจจะทำรถกับพี่แจ็คติดต่อพี่แจ็คได้ไงฮะ
ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ แปด ห้า เจ็ด หก ครับ
หรือหน้าเพจมีขึ้นให้
หน้าเฟซบุ๊ก ก็ช่างแจ็คบางยะแพรกภาษาไทยครับผมครับ
นี่แหละครับเป็นกำลังใจให้พี่แจ็คนะขอบคุณอีกทีนะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ